กลุ่มอื่นๆ นอกจาก Gen X จริงๆ ก็จะมีกลุ่มลำดับที่ 2 รองลงมานะ คือจะเป็น 2 กลุ่มที่มีการใช้จ่ายเท่าๆกัน ก็คือกลุ่ม Gen Y กับ Gen Z ก็คือจะเด็กลงมาจาก Gen X หน่อย เด็กลงมาจาก Gen X อีก 2 รุ่น คือ Gen Y กับ Gen Z อะครับเขาเป็นกลุ่มอันดับ 2 ทุกอย่างเลยนะ ทั้งหนี้สิน ทั้งการใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยเขาจะอยู่ในลำดับ 2 รองจาก Gen X แล้วเขาก็จะเป็น generation ต่อไปที่จะมีเงินเหมือน Gen X คือถ้าใครอยากทำกับลูกค้ากลุ่มนี้ก็ อาจจะต้องทำเพื่อความฉาบฉวยหน่อย อาจจะไม่ได้มั่นคงเหมือน Gen X ขนาดนั้น ถ้าอยากเจาะกลุ่มลูกค้านี้เนาะอาจจะต้องมีความ spice ขึ้นมานิดนึง มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นจากกลุ่ม Gen X ขึ้นมานิดนึง ต้องเข้าใจว่ากลุ่ม Gen Y Gen Z อะครับเขา จะยังไม่ได้มีเงินเท่า Gen X เพราะฉะนั้นน่ะ สินค้าเราหรือการบริการเราอ่ะอาจจะไม่ต้องเนี้ยบเท่าของ Gen X แต่อาจจะไปเน้นเรื่องของความแฟชั่น ความเทรนด์ความเป็นกระแส คือมันจะไม่ได้มั่นคงหลัก 10-20 ปี มันอาจจะอยู่ที่ 5 ปี หรือว่าถ้าคุณโชคดีลูกค้าติดตั้งแต่ Gen Y Gen Z พอลูกค้ากระเถิบขึ้นมาอีก 10 ปีอย่างเงี้ยเขาอาจจะจำแบรนด์คุณได้ เขาอาจจะอยู่กับแบรนด์คุณต่อไปจนจบเลยก็ได้ คือเป็นการลงทุนในระยะยาวกับ gen นี้ ซึ่ง gen อีก gen หนึ่งที่น่าสนใจครับ แล้วก็ไม่มีคนพูดถึงเลยนะ ไม่มีคนค่อยเจาะกลุ่มเท่าไหร่อ่ะ ผมมองว่ามันคือกลุ่ม Baby Boomer คือกลุ่มคนผู้สูงอายุ คือกลุ่มคนที่สูงอายุกว่า Gen X ไปแล้ว กลุ่มเนี้ยผมว่าไม่ค่อยมีตลาดไหนเข้าไปเจาะ แล้วจริงๆอ่ะกลุ่มนี้มีเงินเยอะด้วย แต่ว่าเรายังไม่มีใครเข้าไปเจาะอะไรเท่าไหร่ เทรนด์โลก เทรนด์การตลาดออนไลน์อะไรพวกเนี้ย กลุ่มเนี้ยมันเลยยังไม่บูมขึ้นมา แต่ว่าเริ่มมีสถิติขึ้นมาแล้วว่ากลุ่มเนี้ยเขาเริ่มใช้จ่ายออนไลน์แล้ว
ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ เรื่องการตลาดออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามเพจ NinaDigital นะคะ หรือถ้าอยากให้ทีมของครูหนิงนีน่าช่วยดูแลการตลาดออนไลน์เพื่อเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจคุณ ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ